ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2565 แรม 11 ค่ำ เดือน 5 ปีขาล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณจำเป็นต้องเอาตัวรอด ถึงแม้ว่าจะต้องใช้วิธีที่สุ่มเสี่ยงต่อการเสียชื่อเสียง หรืออาจต้องขัดต่อกฎหมายบ้านเมือง ซึ่งขอให้ระมัดระวังให้มาก ระวังคนที่จะคอยเอาเปรียบคุณ บีบให้คุณทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ วันนี้ต้องถูกโลกลากไปมา จึงต้องเหน็ดเหนื่อยไม่ใช่น้อย การเงิน คุณอาจจะต้องยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงบางอย่างทางการเงิน การดิ้นรนที่จะสร้างรายได้ให้เพียงพอกับค่าใช้จ่าย ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะคลี่คลายความตึงมือลงไปได้อีกเปราะ เพียงแต่อาจจะต้องใช้วิธีการใหม่ๆ หรือก้าวข้ามผ่านวิธีเดิมที่ไม่ทำเงินให้กับคุณมากเท่าที่ควร ซึ่งจะต้องเสียสละหรือจำใจในบางเรื่องค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักหวานชื่น อบอุ่น คนมีครอบครัวจะมีความสุข เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี ส่วนคนโสด คุณก็มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่มีบุคลิกอบอุ่น ที่ทำให้คุณหลงไหล มีเกณฑ์การตั้งครรภ์ของคู่รักที่รอคอยทายาทด้วยค่ะ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณทำงานอย่างมืออาชีพและจริงจัง งานของคุณไปได้สวย มั่นคง และคุณก็จะได้รับความนับหน้าถือตาในความสำเร็จ วันนี้ขยันเป็นพิเศษ และผลตอบรับที่ได้ก็คุ้มค่า การเงิน หากวันนี้คุณรอคอยเงินจากการขอกู้ หรือเงินโอนจากลูกค้ารายใหญ่ จะสำเร็จสมหวังแน่นอน ทำให้คุณหมุนเงินได้คล่องขึ้น ไม่ติดขัด ได้ใช้เงินตามแผนที่วางไว้ ความรักและครอบครัว ครอบครัวที่มีคนท้องให้ระมัดระวังให้มากในเรื่องอุบัติเหตุที่อาจจะทำให้แท้งได้ วันนี้อย่าใจร้อน เพราะมีเกณฑ์กระทบกระทั่งในครอบครัวสูง ส่วนคนโสดไม่เหมาะกับการเริ่มต้นความรักหรือการเข้าหาใคร เพราะมักจะไม่เป็นไปดังที่หวัง สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรักและชีวิตครอบครัว ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียง เวลามงคล 4:30 น.ถึง 6 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณโดดเด่นในด้านการงานทุกแขนง ได้รับความนับถือจากความใจกว้าง ความยุติธรรม อาจได้รับการแต่งตั้งให้อยู่ในตำแหน่งที่มีเกียรติ มีเกณฑ์ได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน หรือทำงานจิตอาสาที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคม การเงิน การเงินฝืดเคือง จนคุณรู้สึกเครียด มีความจำเป็นต้องใช้จ่ายทั้งรายจ่ายประจำและรายจ่ายจร จึงจำต้องขายสินค้าที่มีอยู่แบบยอมขาดทุน บางคนอาจต้องยอมขายทรัพย์สินขนาดใหญ่เพื่อนำเงินมาเสริมสภาพคล่อง ความรักและครอบครัว ระหว่างการล้มป่วยของญาติพี่น้อง เพื่อนสนิท หรือคนรัก บางคนจะได้รับข่าวร้าย อาจต้องไปร่วมงานสีดำ ความรักของคนโสด อาจจะคิดถึงคนรักเก่าที่เลิกรากันไป ไม่เหมาะที่จะเริ่มต้นใดๆในวันนี้ ส่วนคนมีคู่ รักระหองระแหง หดหู่ ไม่เข้าใจกันและกันเท่าที่ควร สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์และลาภลอย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเข้าใจ ความเมตตา มิตรภาพ ความรัก และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน หากมีการตัดสินใจด้านการงานในวันนี้ จะยังไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด ไม่ค่อยเหลือทางเลือกที่ดีให้เลือก ไม่ควรไว้ใจใครให้ทำกิจการงานแทน เพราะจะพบกับความปวดหัวและผิดพลาดมากกว่า ระวังจะพบคนไม่ดีเข้ามาฉ้อโกงไว้ด้วยนะคะ การเงิน มีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ งานที่เกี่ยวกับศิลปะ ความละเอียดอ่อน หรืองานฝีมือที่สวยงาม จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้มาก บางคนจะได้รับการช่วยเหลือทางการเงินจากผู้อุปถัมภ์ลับๆอีกด้วย ความรักและครอบครัว ความรักเป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ ทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นในการดำเนินชีวิต คนที่คบกันมานานก็จะได้ตกลงปลงใจสร้างอนาคตร่วมกันอย่างมีความสุข คนโสดก็มีความสุขตามอัตภาพ ไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไร สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมอำนาจอิทธิพลในการงาน ความเชื่อฟังจากบริวารและชัยชนะ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมโชคลาภและความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณยังต้องอดทนต่อสู้กับงานตรงหน้าที่มักจะมีอุปสรรคหรือปัญหาให้คุณตามแก้อยู่เสมอ แต่ด้วยกำลังใจและความกระตือรือร้นของคุณทำให้คุณสามารถผ่านมันไปได้อย่างดีและได้รับคำชื่นชมอีกด้วย การเงิน วันนี้มีเกณฑ์เสียเงินแบบน่าเจ็บใจ หรือเป็นการต้องใช้จ่ายเงินไปกับการสูญเสีย หรือการเข้ารับการรักษาพยาบาลของคนในครอบครัว หรือตัวคุณเอง ให้ระมัดระวังการถูกหลอก ถูกโกง วันนี้ไม่ควรไว้ใจใครในเรื่องเงิน ใช้จ่ายอย่างรอบคอบ ความรักและครอบครัว คู่รักที่ระหองระแหง มีปัญหากันมาก่อน มีเกณฑ์ที่จะถึงจุดสิ้นสุดของความสัมพันธ์ อาจจะต้องเลิกรากันอย่างเศร้าโศกเสียใจ ส่วนคู่รักทั่วไปอาจจะได้เข้าไปพบกับความจริงที่ซ่อนเร้นของคนรักที่จะทำให้คุณต้องทุกข์ใจ คนโสดไม่ควรเริ่มต้นความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับใครในวันนี้ เพราะมักจะเป็นความสัมพันธ์ที่หลอกลวง คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนในวันนี้ ให้ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ฟังธรรม ทำสมาธิภาวนา ทำจิตใจให้สงบ อย่าเพิ่งตัดสินใจในเรื่องสำคัญ ทำบุญลงศพ ถวายสังฆทาน ปล่อยชีวิตสัตว์ที่จะถูกฆ่า อุทิศบุญให้กับเทวดาและเจ้ากรรมนายเวร สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสุขภาพแข็งแรง สมาธิดี จิตใจสงบร่มเย็น ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเข้มแข็งมุ่งมั่น และความร่วมมือร่วมใจ เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณขยัน อดทน และงานในวันนี้จะเริ่มมั่นคงเป็นปึกแผ่น บางคนจะได้เปิดกิจการเป็นของตนเอง ผลงานที่คุณบากบั่นตั้งใจทำมากำลังส่งผลเป็นความสำเร็จในแบบที่คุณพอใจ การเงิน เงินเข้าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะงานที่ได้ติดต่อกับต่างชาติ หรืองานที่ต้องเดินทางไกล จะยิ่งทำให้คุณมีรายได้เข้ามามากเป็นพิเศษ ให้ระวังจะเสียเงินไปกับความเอาแต่ใจ หรือการพยายามรักษาหน้า รักษาศักดิ์ศรีของตนเอง ซึ่งหากมากเกินไปก็อาจเดือดร้อนได้ ความรักและครอบครัว หากคุณได้พบกับผู้ที่สูงอายุกว่า แต่เป็นผู้มีฐานะทางสังคมสูงกว่าเข้ามาสนใจ มีเกณฑ์ที่เขาจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ ขอให้ลองเปิดใจดูนะคะ ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว มีความสุข มีวินัยและเข้มงวดกับบุตรหลานมากขึ้น ผู้ใหญ่เพศชายจะให้โชคค่ะ สีมงคล สีเขียว เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณมีความสามารถในการบริหารการงานที่ยากและซับซ้อนได้อย่างมืออาชีพ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาจะถูกแก้ไขได้อย่างราบรื่น หากมีศัตรูคู่แข่ง คุณจะสามารถปราบได้ราบคาบและโดดเด่นกว่าทุกคน หากทำงานประจำ วันนี้จะมีโอกาสอันดีที่จะได้แสดงฝีมือให้กับผู้บังคับบัญชาได้เห็นในศักยภาพของคุณ การเงิน การเงินเริ่มดีขึ้น มีรายได้จากงานที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้ คุณอยากจะลงทุนทางการเงินบางอย่าง แต่ยังรู้สึกไม่มั่นใจนัก ลองปรึกษาผู้รู้ก่อนก็จะเป็นการดีค่ะ บางคนจะเสียเงินจำนวนไม่น้อยไปกับการท่องเที่ยวที่คุณอยากไปมานาน ความรักและครอบครัว คนที่อยู่เป็นโสดมานาน วันนี้หัวใจคุณจะชุ่มชื่นขึ้น มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจ น่าคบหา และเหมือนใจคุณกับเขาจะตรงกัน ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว ความรักโดดเด่น มีความสุข อาจจะมีเซอร์ไพรส์แสนโรแมนติกจากคนรักของคุณอีกด้วย สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเคารพรัก สง่าราศี ความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น เวลามงคล 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานที่ต้องเดินทางหรือติดต่อกับต่างชาติ เป็นงานที่จะสร้างความโดดเด่นก้าวหน้าให้กับคุณเป็นอย่างดี งานอาจจะหนักหน่อย ควรหาคนมาช่วย หรือหากมีการร่วมหุ้นลงทุน งานก็จะก้าวหน้าดี แต่ควรร่วมหุ้นกันเพียง2หุ้นเท่านั้น เพราะจะช่วยเหลือกันดีกว่าหุ้นส่วนจำนวนมาก การเงิน วันนี้โชคทางการเงินของคุณมีเข้ามาตลอดวัน เงินฟลุกๆแบบที่ไม่คาดหวัง มีเข้ามาให้คุณยิ้มได้ งานที่ต้องใช้แรงหรือต้องวิ่งเต้น จะยิ่งเพิ่มรายได้ให้กับคุณมากขึ้นไปอีก วันนี้คุณมากับดวงค่ะ ความรักและครอบครัว คนโสดแอบรักใครสักคนอยู่แบบเงียบๆ และยังละล้าละลังที่จะเข้าไปทำความรู้จัก คนมีคู่ระวังการถูกมือที่3เข้ามาสร้างความปั่นป่วนให้กับชีวิตรัก ในบางรายเสน่ห์ของคุณจะทำงานจนทำให้มีคนหลายคนเข้ามารุมขายขนมจีบ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ